แกงเห็ดแซ่บๆ กินมากวันนี่แม่งหุยหุยมาเป็นถาด มีเห็ดด้วย ลูกอีไดร้องว่ะ เฮ้ย
เออมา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  แกงหน่อไม้แซ่บๆให้กินหน่อย
แกงหน่อไม้เหรอ
ครับ
ถ้าถ้าบักราอยากกินอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ เตรียมตัวรับชม หน่อไม้ ซอย เครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อยซอยหน่อไม้เรียบร้อยไปทำกัน น้ำย่านาง มีดคมนะ
พริกกำหนึ่งเหลือห้าเม็ดคืออะไรพี่
ใส่แค่นี้แหละ น้ำเดือดแล้ว ปรุงปรุงปรุง ปลาร้า ผงชูรส เฮ้ย
พี่ไม่คนเหรอ
เออว่ะ โอ้ยดูดีดูดีดูดีหน่อไม้เยอะๆ <laughs> เอ้ยไป ผักอีตู แกงเห็ดแซ่บๆ น่ากินมากวันนี่แม่งหุยหุยมาเป็นถาด ชิมชิมชิม โอ้ยแม่งไม่กล้าว่ะ อืม มีเห็ดด้วย ลูกอีไดร้องว่ะ เฮ้ย ทราบเตรียมตัวรับประทานกันดีกว่า